สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ Sri Jittra สองสาม Love Tarot Channel ดูดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ทาโร่และก็ไพ่ Oracle นะคะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกเช่นเคยในคลิป Random สุ่มพลังงานความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขานะคะ การอ่านไพ่ของเราจะเป็นแบบ General Reading นะคะ เป็นพลังงานทั่วไป ไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นมันอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ หรือสามารถสลับฝั่งพลังงานกันได้ระหว่างคุณและเขานะคะสำหรับท่านใดที่เข้ามาใหม่แม่หมอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปที่แม่หมอลงนะคะสำหรับลูกดวงเก่าๆที่ยังติดตามกันอยู่ก็ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะขอบพระคุณสำหรับคอมเมนต์ที่ดีต่อใจคอมเมนต์พลังบวกนะคะใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่อมาได้ที่ nokky สี่เจ็ดสี่ ค่ะ N O K K Y สี่เจ็ดสี่ แม่หมอตอบแชทเองนะคะสามารถเข้ามาถามได้ค่ะมีหลายโปรโมชั่นให้คุณเลือกนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่ไพ่ธาตุแล้วก็ราศีระหว่างคุณและเขานะคะ ใบแรกเลยนะคะเป็นไพ่ของ Ace of Pentacles ค่ะพลังงานของชาวธาตุดินพฤษภกันแล้วก็มังกรนะคะใบที่สองค่ะเป็นไพ่ The Devil นะคะพลังงานของชาวราศีมังกรลัคนามังกรค่ะต่อมานะคะเป็นไพ่ The Chariot ค่ะพลังงานของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ ต่อมาค่ะเป็นไพ่ Ace of Cups ค่ะพลังงานของชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกแล้วก็มีนค่ะ ต่อมานะคะ เป็นไพ่ The Emperor ค่ะพลังงานของชาวธาตุไฟ นะคะราศีเมษนะคะชาวชาวราศีเมษนะ <laughs> ขออภัยด้วยค่ะติดอ่างติดอ่างนะคะอุ๊บอุ๊บ กี่ใบแล้วคะ ห้าใบแล้วนะคะต่อมาค่ะเป็นพลังงานของชาวราศีกันลัคนากันค่ะไพ่ Hermit นะคะ แล้วก็เป็นพลังงานของชาวธาตุไฟเมษสิงห์แล้วก็ธนูค่ะ นะคะ แต่ต่อให้ไม่ใช่ธาตุหรือราศีที่แม่หมอกล่าวมาก็สามารถดูได้นะคะเป็นเพียงการอ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นเองค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูไพ่ตัวเลขนะคะที่เกี่ยวข้องระหว่างคุณและเขานะคะจะเป็นวันเดือนปีเกิดนะคะ จะเป็นทะเบียนบ้านทะเบียนรถเป็นวันสำคัญของคุณและเขาเป็นวันที่นะคะเจอกันวันครบรอบวันที่เฉลิมฉลองอะไรก็ก็ได้ที่เกี่ยวกับคุณและเขานะคะ มีไพ่หมายเลขสามค่ะ ไพ่หมายเลขห้านะคะ ไพ่หมายเลขสี่ค่ะ ไพ่หมายเลขเจ็ดค่ะ ไพ่หมายเลขศูนย์นะคะ ไพ่หมายเลขหกค่ะ แล้วก็ไพ่หมายเลขหนึ่งนะคะวันที่เกี่ยวข้องอาจจะได้แก่วันอาทิตย์นะคะวันศุกร์วันเสาร์วันพุธวันพฤหัสบดีนะคะวันอังคารนะปีนักษัตริย์ที่เกี่ยวข้องอาจจะได้แก่ปีชอปีชวดนะคะปีจอปีมะเสงปีระกานะคะปีมะเมียปีเถาะปีมะโรงนะคะแล้วก็ปีขานค่ะ ตรงกันบ้างไหมคะ ถ้าตรงกันเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มดูจากเรื่องราวในอดีต ระหว่างคุณและเขานะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะ เริ่มกันที่ไพ่ เก้าดาบนะคะ ไพ่ของความเครียด ความกังวล ความคิดมากนะคะ ไพ่เก้าดาบอาจจะพูดถึงคนที่อาจจะเป็นแพนิคได้ หรืออาจจะเป็นภาวะซึมเศร้าได้นะคะ ภาวะเครียดสะสมก็ได้นะคะ บางท่านบางคนนอนไม่หลับ หรือบางท่านบางคน อาจตอนเนี้ยคุณอาจจะเป็นคนที่แบบ เหมือนนอนไม่ได้คุณภาพนะนะคะ เหมือนว่าบางท่านบางคนนอนนอนนอนเยอะ แต่ว่าไม่รู้สึกว่าร่างกายแบบเพียงพอนะคะ หรือไม่รู้สึกสดชื่นอะไรแบบนี้ก็ได้นะ The Moon ค่ะ เนี่ยไพ่เก้าดาบกับไพ่ The Moon ยิ่งบวกกันนะคะ ยิ่งพูดถึงความกังวลได้ ภาวะซึมเศร้าได้เลยนะคะ ความกังวล ความวิตกนะคะ แล้วก็ อ่า เขาเรียกว่า ความเศร้า ความคิดถึง นะคะ มันเหงา มันเดียวดายจริงๆนะคะนะ The Moon แปดดาบค่ะ เป็นไพ่ของความไม่ไปหน้ามาหลังในความสัมพันธ์ การติดหรือการถูกฟรีซอยู่กับที่นะคะ แล้วก็ความอึดอัดนะคะ กลืนไม่เข้าคายไม่ออก พูดอะไรไม่ได้ แสดงอะไรไม่ได้ น้ำท่วมปาก นะคะ อาจจะหมายถึงการบล็อกได้ด้วย บล็อกทางความรู้สึก บล็อกทางโลกโซเชียลนะคะ ได้หมดเลยนะ แปดถ้วยค่ะ การเดินหันหลังจากไปนะคะ การ separation นะ การจากไปทั้งทั้งที่ยังรัก นะคะ การหันหลังให้กันนะคะ The Fool ค่ะ การเริ่มต้นใหม่ การกลับมานะคะ เหมือนไปไปกับกลับนะคะเนี่ย ถ้าเกิดเป็นไพ่สองใบนี้นะ ไปไปกับกลับในความสัมพันธ์นะคะ นะ สองเหรียญค่ะ สองเหรียญก็มาขยาย The Fool อีกทีนึงนะคะ ก็นั่นแหละ เป็นการไปไปกับกลับในความสัมพันธ์นะคะ ความไม่แน่ใจ ความลังเล การมีมากกว่าหนึ่งคน ความไม่มั่นคงในทางความรู้สึกก็ได้นะคะ นะ เหมือน เนี่ยมาด้วยไพ่เจ็ดดาบนะคะ มีการโกหก การปิดบัง นะคะ การวางแผนการซ่อนเร้น นะคะ หรือว่าความไม่ชัดเจน การไม่เปิดเผยในความสัมพันธ์ก็ได้นะ เจ็ดถ้วยค่ะ ตัวเลือกทางเลือกนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่เจ้าชู้ มีหลายตัวเลือก มีหลายคน อาจจะต้องการเก็บไว้หมดทุกคน อยากเก็บเธอไว้ทั้งสองคน สามคน สี่คน เจ็ดคน อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือเป็นคนที่เหมือนกับแบบว่าเอ่ออาจจะเจอกันทางโลกโซเชียลก็ได้นะคะ นะ นะ เป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะจับต้องไม่ได้ แต่เป็นความสัมพันธ์ที่มันเหมือนกับใช้จินตนาการ ก็เหมือนกับคนที่เจอกันในโลกโซเชียลคุยกันนะคะ นะ โอ้ รักกันแบบว่าหวานชื่นเลย แต่ยังไม่เคยเจอกันตัวจริงเลยนะคะ มีเพียงจินตนาการเท่านั้นที่ทำงานนะคะ แต่ก็เป็นความรักได้แหละ ก็เป็นความรักแบบหนึ่งนะคะ ห้าไม้เท้าค่ะ ความวุ่นวาย นะคะ ความขัดแย้ง การต่อสู้ นะคะ ความไม่ลงรอยอะไรแบบนี้ก็ได้ Death การจบ การเริ่มใหม่ นะคะ การตัดจบเลิกรา นะคะ อดทนมานาน ตัดจบเลิกราเพื่อที่จะไปเริ่มต้นใหม่ นะคะ การสิ้นสุดของความทุกข์ทั้งหลาย การสิ้นสุดความยุ่งยากอะไรทั้งหลายนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาอ่านเป็นภาพรวมนะคะ เขาบอกว่าจากพลังงานหน้าไพ่ทั้งหมดเนี่ยของคุณเนี่ยมีแต่ความกังวล ความคิดมาก มีความไม่มั่นใจในตัวเอง แล้วก็มีนะคะ สภาพจิตใจที่มันอ่อนแอ มีความอึดอัด ที่อีกฝ่ายปฏิบัติต่อคุณ แต่คุณก็ทำอะไรไม่ได้ ไม่ได้แม้ เอ่อ แม้แต่การตอบโต้เขาเล็กๆน้อยๆคุณก็ทำไม่ได้ อย่างมากที่คุณทำได้ก็คือถอยห่างออกมาในความสัมพันธ์เท่านั้นนะคะ แต่ไม่นานก็กลับไปเหมือนเดิม เป็นความสัมพันธ์ที่ไปไปกลับๆนะคะ มันทำให้เขาอะ ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งอะได้ใจ ว่าคุณไม่มีวันไปจากเขาได้จริงๆ เขาจะทำยังไงกับคุณก็ได้ ขนาดไหนยังไง คุณก็ยังอยู่เหมือนเดิม นะคะ คนคนนี้เป็นคนเจ้าชู้มากรักหลายใจ ไม่ใช่คนที่คุณควรจะเลือกอยู่ด้วยเลย แต่มันก็ไปไหนไม่ได้ เป็นวิบากกรรมหรือเป็นความรักแบบเจ้ากรรมนายเวรนะคะ ที่มาในรูปแบบของแฟนคู่รัก นะคะ ยังไม่ปล่อยคุณง่ายๆนะ เขาอะนะคะ หรือจะบอกว่าคุณรักตัวเองน้อยไปหน่อย นะคะ น้อยเกินไป ก็ ก็ว่าได้เหมือนกัน คนเราถ้าเกิดว่าเรารักตัวเองมากพอนะคะ เราจะไม่ปล่อยให้ใครมารังแกเราได้ขนาดนี้ นะคะ ขนาดที่ว่าเขาดึงคนอื่นเข้ามาให้คุณเห็นตำตา แต่คุณก็ยังตัดเขาไม่ได้ ถามว่าทำไม คุณไม่ทุกข์หรอ ที่เขาทำแบบนี้ คุณอาจจะตอบว่าทุกข์ แต่การที่ไม่มีเขาสำหรับคุณมันทุกข์ยิ่งกว่า คุณอาจจะตอบทุกคนแบบนี้ อาจจะตอบคนรอบข้างแบบนี้นะคะ กี่สิบครั้งที่คุณพยายามที่จะเข้มแข็งแล้วก็อยู่ให้ได้ด้วยตัวเอง แต่สุดท้ายคุณก็ยังต้องกลับมาหาเขาอยู่ดี หรือไม่งั้นเขาก็มีวิธีการที่จะทำให้คุณ กลับไปหาเขาหรือแบบไม่ ไม่เดินหันหลังจากเขาไป หรือไม่หนีไปจากเขานะคะ หรือหนีเขาไม่พ้นนั่นเอง คุณก็เฝ้าถามตัวเองตลอดมาว่าทำไมคุณถึงออกมาจากความสัมพันธ์นี้ไม่ได้สักที นะคะ บางทีคุณก็โมโหตัวเองในความอ่อนแอของตัวเอง นะคะ แต่ละวันที่ผ่านไปมัน มันไม่ได้มีความสุขอะไรเลยอะ มันมีแต่ความกดดัน มันมีแต่ความกังวล แล้วก็มีแต่ความเป็นทุกข์นะคะ บางคนเป็นแพนิคนะคะ อย่างที่บอกเป็นแพนิค เป็นโรค วิตกกังวล เครียดซ้ำๆได้เลยนะคะ แต่ก็ วันเวลาและความอดทนของคนเรามันก็มีวันสิ้นสุด นะคะ คุณอาจจะไปเห็นบางสิ่งบางอย่างที่มันตำตาตำใจ หรือเห็นสิ่งที่เขาปิดบังไว้ มันเปิดเผยออกมาความลับแตก นะคะ มันทำให้คุณแบบ จากฟางเส้นสุดท้ายที่คุณเหลืออยู่ตอนนี้นะคะ มันขาดออกไป มันทำให้คุณยุติทุกอย่าง จากที่คุณเคยคิดว่าคุณจะไม่สามารถออกมาจากความสัมพันธ์นี้ได้ คุณก็ออกมาได้ เพราะว่ามันเกินใจจะอดทนนะคะ ต้องใช้คำนี้นะนะคะ ในท้ายที่สุดก็เป็นเดทระหว่างคุณและเขานะคะ ไม่มีใครทนอยู่กับความเจ็บปวดได้ตลอดเวลา แต่จะอยู่ที่ว่าจะทนได้มากแค่ไหนเท่านั้นเอง และการทนนี้ก็ไม่ได้แปลว่าเป็นสิ่งที่ดีด้วยนะนะคะนะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่าปัจจุบันพลังงานของคุณเป็นยังไงบ้างนะคะ ปัจจุบันนี้พลังงานของคุณเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ Judgment ค่ะ การพิพากษา การตัดสิน การตัดสินใจนะการเปลี่ยนแปลงนะจะเปลี่ยนแปลงจากทางที่อาจอาจจะเคยอยู่ในสิ่งที่แย่มาก่อน สิ่งที่ไม่ดีมาก่อน ความอดทนอะไรต่างๆ ตอนนี้อาจจะหันกลับมาเปลี่ยนแปลงเป็นออยู่ในเขาเรียกว่า part ที่ดีขึ้นนะคะ การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่พอสมควรในชีวิตของคุณ Ace of Cups นะคะ Ace of Cups ในที่นี้แม่หมอจะไม่ได้หมายถึงว่าความรักอย่างเดียว อาจจะหมายถึงความรู้สึกบางอย่างมันล้น ความอดทนนี้มันล้นแล้ว หรือความรู้สึกนี้มันล้นออกมา มันเกินใจจะอดทนแล้ว อะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ ห้าไม้เท้าเอ่อห้า ห้าดาบ ห้าดาบคือการยืนหยัดต่อสู้นะคะ การต้องการเอาชนะก็ได้นะ ห้าดาบ สิบดาบ อืม การสิ้นสุด ความเจ็บปวด การโดนหักหลังนะคะ Queen of Swords มาแล้วค่ะ ไพ่ราชินีดาบ ไพ่แห่งความเข้มแข็ง แข็งแกร่ง ดุดัน ไม่เกรงใจใครนะคะ The Hermit ค่ะ แม่หมอมองว่าคุณอาจจะหันหน้าเข้าหาธรรมะก็ได้นะนะคะ ใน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  part นี้นะคะ แล้วก็ได้ตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ Hangman นะคะ การเอ่อความอดทนนะคะ แล้วก็ประสบการณ์ที่คุณได้เจอมาทั้งหมด ทำให้คุณสามารถที่จะยกระดับจิตวิญญาณ ยกระดับความตื่นรู้ของคุณขึ้นมานะคะ เป็นผู้ที่มีปฏิภาณไหวพริบ เป็นผู้ที่เห็นแล้วซึ่งสิ่งทั้งปวง ความทุกข์ทั้งปวงนะคะ เก้าเหรียญค่ะ คุณหันกลับมารักตัวเองได้แล้วแหละ part นี้แม่หมอคิดว่านะคะ The Star ค่ะ การเยียวยานะคะ การเยียวยา การรักษาแผลใจ ความหวัง สิ่งที่ดีๆ นะ สิ่งที่ดีๆ สิ่งที่ เอ่อ เขาเรียกว่า เหมือนกับ มองไปในอนาคต มันดูมี passion มันดูมีสิ่งที่ดีๆ รอคอยอยู่ เห็นอนาคตที่สวยงามอะไรแบบนี้ก็ได้ นะคะ Temperance ค่ะ การปรับสมดุล การเปลี่ยนแปลงนะคะ เขาบอกว่าบัดนี้ชีวิตของคุณนะคะ ได้ก้าวมาถึงจุดเปลี่ยน คุณรู้สึกว่าความ ความเจ็บที่คุณเคยได้รับมันล้นจนไม่มีพื้นที่ที่จะให้คุณอดทนอีกต่อไปนะคะ ต่อจากนี้คุณจะยืนหยัดเพื่อตัวคุณเองนะคะ เอาความเจ็บปวดทั้งหลาย นะคะ ทิ้งไปแล้วก็ความเจ็บปวดทั้งหลายนี่แหละนะคะ ที่จะหล่อหลอมให้คุณเป็นคนใหม่ จากคนที่เคยอ่อนแอ จากคนที่ไม่รักตัวเองนะคะ ตอนนี้คุณกลายเป็นคนที่เข้มแข็ง แล้วก็หันกลับมารักตัวเองเป็นแล้วนะคะ บางคนนะคะ หันหน้าเข้าหาธรรมะปฏิบัติธรรม ตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า หรืออาจจะเป็นศาสนาใดก็ได้ที่คุณนับถืออยู่นะคะ และนั่นก็คือสิ่งที่ทำให้คุณหลุดพ้นจากวิบากกรรมมาได้นะ คุณตื่นรู้จากภายใน เข้มแข็งแล้วนะคะ แล้วก็ไม่มีสิ่งใดที่จะมาทำให้คุณเจ็บได้อีก คุณจัดสมดุลในใจของคุณ ในชีวิตของคุณได้เป็นอย่างดีนะคะ การ เอ่อ ความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นไม่ได้นำพาแค่ นะคะ สิ่งที่ดีในเรื่องความรักมาเท่านั้น แต่เป็นความเปลี่ยนแปลง เป็นการตื่นรู้นะคะ ที่ยังเปลี่ยนแปลงคุณไปในอีกหลายๆเรื่องหลายๆสิ่ง มันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณมาถูกทางแล้ว แล้วก็ แม่หมอขอแสดงความยินดีกับคุณด้วยมากจริงๆนะคะ ที่คุณเดินมาถึงถึง part นี้แล้วสำหรับบางท่านบางคน แต่บางท่านบางคนอาจจะยังมาไม่ถึงนะ แม่หมอก็ขอให้กำลังใจก็แล้วกัน เพราะว่ามันเป็นอะไรที่แม่หมอคิดว่ามันควรจะเกิดขึ้นกับคนคนหนึ่งที่ได้รับความเจ็บปวดมาอย่างมากนะ คุณไม่ควรที่จะอดทนกับความเจ็บปวดนั้นอีกต่อไป คุณควรที่จะหันกลับมารักตัวเองนะคะ กลับมาตื่นรู้ กลับมาเปลี่ยนแปลงภายในโซลภายในจิตวิญญาณของตัวเอง แล้วก็เป็นคนใหม่ เป็นคนใหม่ที่ดีกว่านะคะ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามนะ ถ้าเกิดว่าคนเราตื่นรู้ได้แล้วเนี่ย มักจะตามมาด้วยสิ่งที่ดีๆ ในชีวิตเราอีกหลายๆเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นการปฏิบัติตัวต่อคนรอบข้าง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องความรัก ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องความสัมพันธ์ ในรูปแบบใดก็ตาม เราจะไม่เอาเปรียบ แล้วเราจะเข้าใจคนทุกคน เราจะเข้าใจมนุษย์ แล้วเข้าใจสัตว์ เข้าใจความเจ็บปวดของคนอื่นๆ ของสิ่งอื่น ของสิ่งมีชีวิตอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นน้องหมา น้องแมว ได้เป็นอย่างดี แล้วเราจะไม่อยากทำร้ายใครเลย นะคะ นี่คือการการตื่นรู้ของคุณจริงๆ คุณจะกลายเป็นคนที่มีเมตตา มีกรุณา นะคะ ต่อสรรพสัตว์ แล้วก็ต่อเพื่อนร่วมโลก แล้วก็ต่อทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่อยู่รอบกายคุณนะคะ นี่คือคุณคนใหม่นะคะ คุณคนใหม่ ได้เกิดขึ้นแล้วนะคะ ตอนนี้ เป็น part ที่คุณเข้มแข็งที่สุด ในชีวิตของคุณเลยก็ว่าได้ เป็น part ที่ค่อนข้างที่จะสำคัญที่สุดสำหรับตัวคุณก็ว่าได้นะคะนะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของเขากันค่ะว่าพลังงานของเขาเป็นอย่างไรบ้างนะ King of Cups ค่ะ อืม ดูเขาเป็นคนเจ้าชู้เหมือนกันนะคนคนนี้ ยิ่งบวกด้วยไพ่ Magician ด้วยนะคะ เป็นคนที่ปากหวาน เอาใจเก่ง เป็นคนพูดแบบ มีวาทศิลป์ มีคารมคมคายที่แบบ ที่ดีอะนะคะ ก็ไม่ได้แปลกใจที่เขาเองมีคนเข้าหาเขาอยู่ตลอดเวลานะคะนะ เก้าถ้วยค่ะ โอ้ นะคะ แม่หมออยากจะบอกว่า อยากจะอุทานว่า โอ้ นะคะ นะ ทั้ง King of Cups ทั้ง Magician แล้วก็เก้าถ้วย เป็นไพ่ของคนเจ้าสำราญที่แท้ทรูเลยนะคะ คนคนนี้นะ อืม แล้วก็ยังมีไพ่ The Fool มาอีกใบหนึ่ง มาเขาเรียกว่ามาขยี้มา เอ่อ สำทับความเจ้าชู้ ความมากรักหลายใจของคนคนนี้นะคะ หรือจะบอกว่าเขาเป็นคนที่มีความสุขกับการที่ได้มีความรักหรือมีคนชื่นชมเขา คนคนนี้เขาค่อนข้างที่จะเป็นคนที่มีอีโก้ แล้วก็อาจจะมีความหลงตัวเอง เป็น narcissistic เป็น narcissism อะไรแบบนี้นะคะ เป็นคนที่เอาตัวเองเป็นศูนย์กลางของจักรวาล นี่คือพลังงานของเขา ยิ่งมีไพ่ Devil มาด้วยแล้วก็นะคะ แปลว่าคนคนนี้ถ้าเขาอยากได้อะไรเขาจะต้องได้ เป็นคนที่มีเสน่ห์ในเรื่อง สิบแปด บวกอย่างมาก เป็นคนที่มี เซ็กซ์ appeal อย่างสูงเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้แปลกใจที่ใครเข้าไปคบกับเขาจะต้องแบบ เขาเรียกว่าต้อง ต้องเจ็บปวดใจ ต้องทรมานใจ เพราะอะไร เพราะเขาไม่ปฏิเสธความสัมพันธ์ใดเลย หรือไม่ปฏิเสธใครเลย เขาอยากที่จะเรียนรู้ทุกๆคนนะคะ นี่คือพลังงานของเขานะ อืม ปวดหัวแทนเหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดว่าใครต้องเจอกับคนคนนี้นะ อืม ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูสิ่งที่เขาคิดแล้วก็สิ่งที่เขาจะ take action กับคุณ หลังจากที่นะคะ คุณได้จากเขามา หลังจากที่คุณกับเขาได้เลิกราตัดจบกันไปนะคะ จะเป็นอย่างไรบ้างนะ The Moon ค่ะ มาแล้วนะคะ จากที่คุณเคยกังวล จากที่คุณเคยเป็นคนที่ไม่มีความไม่มั่นใจนะคะ มีความรู้สึกโดดเดี่ยว เหงา alone อะไรต่างๆ ตอนนี้มันกลับกลายมาเป็นเขาแล้วนะคะ แล้วเขาก็เจ็บด้วยไพ่สามดาบนะคะ อืม ห้าถ้วยนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นคนที่หลงตัวเองเจ้าชู้ เป็นคนที่มากรักหลายใจแค่ไหนก็ตาม แต่แม่หมอเชื่อมั่นว่าคนทุกคนมี มีคนที่ตัวเองรักจริงๆเพียงหนึ่งเดียว หรือ เอ่อ เขาเรียกว่ามีคนที่ ที่ ที่ซื้อใจเขาได้ ที่ซื้อใจบุคคลคนนี้ได้นะคะ อาจจะเป็นคุณ เพราะว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาคุณดีกับเขามากเหลือเกิน แล้วก็อดทนกับเขามาก อาจจะไม่ได้มีใครที่อดทนต่อเขา หรืออดทนต่อสิ่งที่เขาทำได้มากมายขนาดนี้นะ และการที่เขาเสียคุณไปมันทำให้เขาเสียใจมากจริงๆนะคะ ตอนนี้เลยพลังงานของเขาก็เลยเป็นไพ่ที่คุณได้ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นไพ่ The Moon ไพ่เก้าดาบเนี่ย ตอนแรกๆไม่คุณจำได้หรือเปล่าคะที่แม่หมอเปิดไพ่มา มันเป็นพลังงานของคุณเลยนะ ตอนนี้มันเปลี่ยนมาเป็นพลังงานของเขา ตอนนี้สิ่งที่คุณรู้สึกมันกลับกลายเป็นว่า ตอนนี้เขารู้สึกอย่างนั้น รู้สึกคล้ายๆกับคุณนะคะ แล้วเขาก็ อืม เขาเรียกว่าพอได้สัมผัสความเจ็บปวด พอได้สัมผัสความโดดเดี่ยว เอ่อ ความเดียวดาย ความเหงาทั้งหลาย เขาก็รู้ว่าคุณมีค่ามากแค่ไหน นะคะ กินไม่ได้นอนไม่หลับเมื่อคิดถึงคุณ นะคะ คนคนนี้นะ วันนี้มันเหมือนกับว่าเขาเองก็ได้รับวิบากกรรมที่เขาได้ทำไว้กับคุณแล้ว ตอนนี้เขาพยายาม เขาจะพยายามนะคะ ที่จะดึงคุณกลับเข้าไปในความสัมพันธ์ เนี่ย หกถ้วยนะคะ เขาพยายามที่จะกลับมาหาคุณ แล้วก็ดึงคุณ แล้วก็ขอโอกาสจากคุณนะคะ แม่หมอไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคุณยังจะให้โอกาสเขาอยู่หรือเปล่านะคะ ไม่ว่า เอ่อ ไม่แน่ใจว่าคุณจะให้โอกาสเขาอยู่ไหม แต่เขาต้องการคุยกับคุณ แล้วก็จะมีโอกาสได้คุยกันนะคะ จะมีโอกาสได้คุยกัน เขาจะเดินหน้าต่อในการที่จะ อ่า เขาเรียกว่าที่จะไปถึงเป้าหมายของเขาให้ได้นะคะ ที่จะดึงคุณกลับไปในความสัมพันธ์ เพราะเขาเห็นคุณค่าของตัวคุณจริงๆนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าเขาได้ เอ่อ ได้ประสบ ได้พบเจอประสบการณ์ การที่ไม่มีคุณอยู่ในชีวิตแล้ว เขารู้ว่ามันเจ็บปวดแค่ไหน เขารู้ว่ามันเหงา แล้วก็มัน เสียใจแค่ไหน มันสิ้นหวังแค่ไหน นะคะ หัวใจของเขาแตกสลายนะคะ สามดาบ แล้วก็ห้าถ้วยนะคะ เขาหัวใจของเขาทวินหาแต่คุณนะคะ แล้วก็เห็นคุณค่าของคุณ ในวันนี้มากที่สุดเลยนะ นี่คือพลังงานของเขา แล้วก็สิ่งที่เขาคิด แล้วก็สิ่งที่เขาจะ take action กับคุณ บางท่านบางคนอย่างที่บอกนะ ถ้าเกิดว่าเขารู้จักบ้านคุณ เขาจะไปยืนรอคุณที่หน้าบ้านเลย ถ้าเกิดว่าเขาไม่รู้จักบ้านคุณ เขาจะติดต่อหาคุณทางโซเชียล หรือไม่งั้นก็ติดต่อหาเพื่อนคุณ ติดต่อหาคนที่สำคัญสำคัญในชีวิตคุณนะคะ เพื่อที่จะได้พูดคุย แล้วก็ได้ตกลงกับคุณอีกครั้งหนึ่ง เพื่อที่จะขอโอกาสจากคุณนั่นเองนะคะนะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะ สิ่งที่คุณรู้สึกต่อเขาเป็นยังไงบ้างนะ สิ่งที่คุณรู้สึกต่อเขาเป็นยังไงบ้าง <coughs> ราชินีไม้เท้าค่ะ สามถ้วย สามถ้วยมันจะเป็นเหมือนไพ่ของเพื่อนของกัลยาณมิตรเลยเนาะ ราชินีไม้เท้าก็เป็นคนที่ perfect ละ เป็นคนที่สามารถจัดการตัวเองนะคะ สามารถจัดการเรื่องราวต่างๆ รอบตัวได้เป็นอย่างดี สามารถจัดการความรู้สึกความนึกคิดของตัวเองได้เป็นอย่างดี แล้วตอนนี้ก็สนใจในกิจกรรมหรือในสิ่งที่ตัวเองกำลังทำอยู่ในหน้าที่รับผิดชอบของตัวเองได้เป็นอย่างดี ไม่ได้คิดถึงเรื่องอะไรใดๆเลยนะคะ หกถ้วยค่ะ The Hierophant นะคะ The World ค่ะ จากหน้าไพ่ถึงแม้ว่าจะมีไพ่หกถ้วยนะคะ แต่แม่หมอไม่ได้มองว่าคุณจะกลับไปหาเขา นะคะ สิ่งที่แม่หมอรู้สึกว่าคุณรู้สึกต่อตัวเขาณเวลานี้คือ คุณไม่ได้โกรธ คุณไม่ได้เกลียด คุณมองเขาเป็นเสมือนเพื่อนมนุษย์คนหนึ่ง ที่มีทั้งความดีและไม่ดีในตัวเอง คุณมองเขาแบบ แบบความเป็นจริงนะคะ คุณมองเขาเหมือนเป็นกัลยาณมิตรคนหนึ่ง คุณอยากให้เขาได้รับนะคะ แล้วได้ แล้วก็ได้พบเจอแต่สิ่งที่ดีงาม และอยากให้เขานะคะ เอ่อ เหมือนกับ ได้ได้ตื่นรู้เช่นเดียวกับคุณ นะคะ มันอาจจะเป็นความรักในอีกรูปแบบหนึ่ง ซึ่งเป็นรักแท้ที่บริสุทธิ์ ไร้เงื่อนไข แล้วก็ปราศจากความเสน่หา นะคะ คุณมีจิตใจที่ยิ่งใหญ่มาก แล้วก็ให้อภัยทุกอย่างที่เขาได้ทำกับคุณ ไม่ติดใจอะไรใดๆอีกแล้ว นะคะ นี่คือความรู้สึกของคุณที่มีต่อตัวเขา แต่มันจะไม่ใช่ความรักในเชิงเสน่หา แต่มันจะเป็นความรักที่ไร้เงื่อนไข เป็นความอยากให้ เป็นกัลยาณมิตร เป็นสิ่งที่ดี ไม่โกรธ ไม่เกลียด ไม่แค้น ไม่อะไรใดๆเลย นะคะ นี่คือความรู้สึกของคุณ แต่ก็ไม่คิดว่าไม่น่าจะกลับไป เพราะว่าคุณมีความรู้สึกและ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร คุณมีความรู้สึกที่มัน มันมีความสุขอยู่ดีอยู่แล้วในปัจจุบันนี้ บางท่านบางคนหัน เอ่อ หันหน้าเข้าหาธรรมะนะคะ แล้วก็เขาเรียกว่า บันเทิงในธรรม มีความสุขกับในเรื่องของธรรมะ ปีติในเรื่องของการได้ปฏิบัติธรรมนะคะ นะ แล้วก็ไม่ ไม่ได้ปีติกับการใช้ชีวิตในทางโลกอีกต่อไปแล้วนะคะ แต่ก็ไม่ได้ไปว่ากล่าวใครที่ใครจะใช้ชีวิตในทางโลก คุณก็เห็นทุกสิ่งเป็นธรรมชาติ เห็นทุกสิ่งเป็นเรื่องธรรมดาเป็นปกติ แต่ว่าตัวคุณเองอาจจะเหมือนกับว่าเดี๋ยวนี้ณตอนนี้มันเหมือนกับว่าคุณมองโลกในแง่มุมที่เปลี่ยนไป แล้วก็ใช้ชีวิตในในอะไร เอ่อ ในแง่มุมที่มันเปลี่ยนไปนะคะ นะ มีความสุขกับการได้เข้าหาธรรมะนะ หลายๆท่านเป็นแบบนั้นนะคะ หรืออาจจะไม่ใช่เชิงธรรมะอย่างเดียว อาจจะหมายถึงปรัชญาการใช้ชีวิต ต่อให้คุณไม่ได้ไปวัด ต่อให้คุณไม่ได้ปฏิบัติธรรม แต่คุณก็รู้ว่าสิ่งใดดี สิ่งใดไม่ดี คุณสามารถแยกแยะได้ แล้วก็ไม่เอาเปรียบใคร ไม่ทำร้ายจิตใจใคร แล้วก็อยู่ด้วยตัวเองที่แบบไม่เบียดเบียนใครนะคะ นี่คือสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูบทสรุปแล้วก็แนวโน้มนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างระหว่างคุณและเขานะคะ ยังจะมีพลังงานใดๆซ่อนอยู่อีกหรือเปล่านะ <coughs> ห้าถ้วยค่ะ มีไพ่ของความเสียใจอยู่นะนะคะ มีไพ่ของความพยายาม นะคะ มีไพ่ของการง้อ แปดไม้เท้าการเดินหน้าต่อในความสัมพันธ์ การเดินหน้าง้อก็ได้นะคะ Ace of Swords นะคะ การที่ตั้งเป้าหมายไว้แล้ว แล้วก็จะต้องทำตามเป้าหมายที่ตั้งใจไว้ให้ได้ แม่หมอมองว่านี่คือพลังงานของเขา เขาเองอาจจะเสียใจมากๆเลยกับ กับการที่ต้องเสียคุณไป ตอนนี้เขาหันหน้ามาพยายามที่จะง้อคุณ พยายามที่จะ เอ่อ เดินหน้าง้อคุณ เดินหน้าต่อในความสัมพันธ์ แล้วก็ตั้งเป้าหมายไว้ว่า เอ่อ เหมือนกับว่าเป้าหมายของเขาคือใจของคุณอะไรนั่นเองนะคะ มีไพ่ The Lover ด้วยนะคะ มีไพ่หนึ่งถ้วย Temperance ค่ะ สองถ้วย เอาละค่ะ ในบางพลังงานคงต้องบอกว่ามีการให้โอกาสกันจริงๆนะคะ แต่เป็นบางพลังงานเท่านั้น แล้วก็เป็นเปอร์เซ็นต์ที่แม่หมอคิดว่าอาจจะไม่ได้เยอะมากนะคะ มันเหมือนความพยายามของเขา มันไปสะกิดหัวใจของคุณ มันไปสะกิดต่อมความรักที่คุณยังเหลืออยู่ที่บางท่านบางคนยังคงมีต่อกันนะคะ เป็นเชื้อไฟเล็กๆนะคะ แล้วก็เหมือนแบบว่านะคะ อืม เป็นความรักอะไรที่แบบเหมือนมันยังเหลือเชื้ออยู่อะนะคะ แล้วเขาก็เข้ามาถูก ถูกที่ถูกทาง เหมือนเขาเข้ามาจีบคุณใหม่ มาพยายามใหม่นะคะ แล้วก็คุณก็เลยเขาเรียกว่าอะไรอะความรักที่มันเป็นเมล็ดพันธุ์เล็กๆที่มันยังเหลืออยู่พอมันโดนรดน้ำพรวนดิน มันก็แตกหน่อออกมา มันก็เลยกลายเป็นความรักครั้งใหม่อีกครั้งหนึ่ง แปลว่าเป็นการให้โอกาสกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้ หรือบางท่านบางคนอาจจะอยาก อาจจะบอกว่ามองไปในจุดที่ว่าคุณและเขานะคะ อาจจะเป็นเคยแต่งงานกันมาก่อนนะคะ เคยเป็นครอบครัวกันมาก่อน แล้วมันอาจจะมีความรับผิดชอบใดๆบางอย่างร่วมกัน หรืออาจจะยังเห็นความสำคัญของคำว่าครอบครัว ก็เลยอาจจะมีการให้โอกาสกันในในตรงนี้ก็เป็นได้เหมือนกันนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูไพ่ เอ่อ Oracle บ้างนะคะ ว่าเป็นยังไง สี่ดาบค่ะ มีความเจ็บปวดนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ แต่ความเจ็บปวดนั้นก็มันเหมือนกับคุณหรือเขาพยายามที่จะรักษาแผลใจให้ตัวเองนะคะ เยียวยาแผลใจตัวเองนะ Page of Swords ค่ะ หนังสือเล่มนี้ยังต้องยังอ่านไม่จบ อืม ต้องบอกแบบนั้นนะคะ ยังมีใครบางคนต้องการที่จะอ่านหนังสือเล่มนี้ต่อนะคะ ยังต้องการที่จะเรียนรู้ต่อ ถึงแม้ว่าจะมีความไม่มั่นใจอยู่สักนิดนึงก็ตาม ถึงแม้ว่าทางเดินนี้มันอาจจะเป็นทางเดินที่ค่อนข้างที่จะเสี่ยง แต่ก็ก็ยังต้องการที่จะไปต่อนะคะ Ace of Pentacles ค่ะ เพราะว่ามีเชื้อแห่ง มีเมล็ดพันธุ์แห่งความ แห่งความผูกพันอยู่ตรงนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะเอาน้ำนะคะมารดนะคะ อาจจะใส่ปุ๋ยหน่อย ก็จะกลายเป็นเจริญงอกงามขึ้นมา Judgment ค่ะ แปลว่าคุณและเขานะคะ อาจจะเป็น แล้วก็สองถ้วยนะคะ เป็นคนที่ยังมี มีวาสนาต่อกัน มีบุญ เป็นเนื้อนาบุญของกันและกันนะคะ อ่า เพราะฉะนั้นนะคะ ในบางความสัมพันธ์ก็อาจจะมีการให้โอกาสกลับมานะคะ เป็นคู่นะคะ เป็นคู่รักซึ่งกันและกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่คือพลังงานของไพ่ Oracle นะคะ อืม ก็ออกมาแบบสวยงามเหมือนกันนะนะคะ ผ่านความเจ็บปวดมาก่อนนะคะ แล้วก็ผ่านการเรียนรู้ในความสัมพันธ์นะคะ เกือบจะเลิกราตัดจบกันไปแล้วแหละ แต่ก็ยังมีเนื้อนาบุญต่อกัน มีบุญสัมพันธ์กันนะคะ มีวาสนาต่อกันก็เลยได้กลับมาครองรักกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูไพ่ข้อความที่เขาอยากจะฝากถึงคุณกันค่ะ ฉันพิมพ์ข้อความหาเธอแต่ไม่ได้กดส่ง ฉันรู้แล้วว่าฉันได้สูญเสียสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตไป ก่อนจะนอนทุกคืนส่งคำพรให้เธอ ตัวห่างไกลแต่ใจคิดถึง เธอยังอยู่ในใจเสมอนะคะ อีโก้ค้ำคอเลยไม่กล้าง้อเธอ มีเป็นร้อยพันคำจะบอกกับเธอแต่จุดจุดจุดนะคะ คุณคงเกลียดฉัน คงสายเกินไปที่จะบอกรักเธอ อยากให้รู้รักเธอนั้นยังคงอยู่ จวบวันคืนมิคลายจากกายและใจ รักนั้นเคยกล่อมฝันหวานนั้นยังติดตรึง คะนึงหาด้วยอาลัย ชีวิตเศร้าเมื่อไม่มีคุณ ฉันแปลกใจที่ยังฝันถึงคุณบ่อยๆ หรือว่ามันคือสายสัมพันธ์นะคะ ไม่แสดงออกไม่ได้แปลว่าไม่รู้สึก และสุดท้ายนะคะ ขอโทษที่ใจร้ายกับเธอนะคะ นี่คือข้อความที่เขาอยากจะฝากถึงคุณ อาจจะไม่ได้ตรงเป๊ะแต่ก็ประมาณนี้นะคะ และนี่คือพลังงานทั้งหมดของคุณและเขาที่แม่หมออ่านได้ในวันนี้นะคะ ก่อนจะจากกันไปแม่หมอก็ขออวยพรให้คุณได้พบความรักดีๆนะคะ ได้พบคนดีๆ คนที่มีศีลเสมอกัน คนที่จะทำให้คุณมีความสุขนะคะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพกายและสุขภาพใจแข็งแรง คิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาทุกประการนะคะ ขอให้ทุกสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นกับคุณแบบฉับพลันทันใด ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้แม่หมอต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ